สบายดีพี่น้องป้องปาย อีหยังสู
โอ้ย มาเขี่ยหาอีหยังบ่จักพี่น้อง
โอ้
โอ้ย ได้ที่เดียวอีร้อย บ่ได้แม่นต้นนั้น
โอ้ย
นึกว่าพากันไขว่
สบายดีพี่น้อง ไขว่หาเห็ดพี่น้องเอ้ย เขี่ยจนแตกแตนเลยพี่น้อง
ถ้าสิเขี่ยปานนี้นะ เอาไฟมาจูดโลด มันสิได้แป
เห็นอยู่เฮ้ย เจ๊ดำ
เบิด นะ เก็บมาดอกมันใหญ่ มันใหญ่เลย
พี่น้อง
เออ นี่อยู่ในนี่หน่อย
อยู่ในนี่นะ
อ้าว
ได้ขุดเอา บ่ได้ตีนมัน อันไหนตีนมัน โอ้ย
มันบ่เห็นมันดอก
มันยังอยู่ในขี้ดินพู้น
เฮ้ย โอ้ เจ๊ดำ
ตะกี้ว่าสิไว้ขุดเอามื้ออื่น เพราะว่าย่างเวียนเวียนมาก็เลยปะ บ่ไหวดอกว่ะ เอาซะดอก เห็นแหละ
เขามาขุดหาแต่ครั้งที่แล้ว แล้วนี่มันเคยออกเด้
ใส่ลอย ใส่ ให้กูเบิ่งนำแน่ เบิ่ง ใส่
โพดนี่
อ้าว อ้าว กรีด หนู อุ้ย พี่น้อง ฮ่า เอาเสียมหน่อยพี่เฮ้ย สะคอน เอาเสียมหน่อยไปจิ้มเฮ้ย พี่น้อง
ไม่ เสียมใหญ่แล้ว เอาขุดรถเจ๊ดำ
บ่ อย่าขุดแฮงเฮ้ย เดี๋ยวปลวกมันสิขึ้น
ท่านอะไรก็เถา
ขุดจน นี่
ว้าย สะคอน
โอ้ย ขาดบ่ได้หาดอก
พี่น้อง
โอ้ย นะ มันพ่อยเนาะ
มัน
มันกรอบ
มันขาดครึ่งลูก
มันกรอบ
ขนาดเฮาอันขุด
หากะออกพี่น้อง
โอ้ย สับหมุนเบิดแถบนั้นก็พ้นมึงนี่นะ
ก็พ้นนี่นะ ก็ขุดนี่ก็สับ
โกเซ
โอ้ย จะไขว่หา
ลายดอกได้ในหันนะ
โอ้ย
จะมาเปลี่ยนจากสีไปเลย
โอ้ยนะ
กดเซ่
สาคอน
โอ้ย มันขาด
กดแชร์พี่น้อง ฮิว
บาดบ่ได้มือ
หากะได้เห็ด เออ หากะเห็นเห็ดปวกพี่น้อง
โอ้ย อย่าว่าเห็นเถอะ ขุดหา
ค่อยๆ เฮ้ย ค่อย
ๆ นี่นะเฮ้ย
นี่ๆ เฮ้ย
กระโพดครับพี่น้อง
ขุดแล้วมันกรอบนะ มันหัก ปลอด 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 ปลอด
กระตา
โอ้ย ลูกสาวนี่ก็ได้เนาะ
ม่วนๆ จ้า มึงอยู่ใจ มึงได้ ป่าเห็ดกูได้นี่ เอา
ไปได้ท้าไปคณะ
อย่าขุดลงเลิกเลยเฮ้ย น่ะ มันหอดปวกเลยนั่น ไม่เอา
นี่นะ ขามันนะ ขุดบ่ได้เลิก แต่ว่ามันขามันใหญ่อะ
ขามันใหญ่ยาวเลย อ้าว
มันคือบ่มาทางนี้ ไปทางใด
บ่ มันสิมีอยู่หม่องไปนะ ปีที่แล้วนี่ก็หอมเก่าออกอยู่นี่
นี่นะ นี่
มันมาทางข่อยพี่
ถ่ายใกล้ๆ
อย่าขุดเด้อเฮ้ย มันเสียน
เบิ่งแน่นะ
นี่ดอกใหญ่ๆ หนึ่ง
ขาไม่ใหญ่ เห็นบ่ บ่ได้ครึ่งหนึ่งครับ ตัดออกมา
เอานี่
อย่าขุดลงเลิกเลยเฮ้ย เดี๋ยวมันสิบ่เกิด
ยับอี
พี่สิมา
บ่เกิด
พอ
หัวเปาะปวกมันหมุนเบิด
มันเป็น
บ่ ดินเหนียว
มันเป็นดินเหนียว
ปกติมันต้องมานะ เฮาเขี่ยลง
กับทางนี้หั่นเด้ นี่แคมทางนี่ นี่ปกติ
ก็สิ
วางออกข้างเดียวเห็นเขามาเขี่ยอยู่เด้นี่
บ่แม่นเห็นเขามาเขี่ย
อุ๊ย นี่
เขาตั้งมาเอานี่แหละเฮ้ย เฮ้ย อย่าให้มันฮอดปวกเด้อสาคร อย่าให้มันฮอดหัวปวก
ซ้ายลงมานี่
เด้ๆ มัน
พอ เจ๊ดำพอ นั่น โอ้ย ฮอดปวกเลย
แล้ว
งาดลงไปเฮ้ย ปวกนะ งาดลงไปไว้คือเก่า
ย่านแม่เฒ่าดำมาเขี่ยกันเลย ว่าพ่อซะ โอ้ย นั่นแหละก็บ่ปากกันก็
โอ้ย ข้อยก็สิมาเขี่ยคือเก่า
สบายดีพี่น้อง
ข้อยก็สิมา โอ้ย น้ำปวกน่ะ ถมลง
ข้อยก็สิมา
มึงดู ท่าหาเห็ดของกระเทยพี่น้อง ยังบ่ได้ลืมท่านี่ ขนาดจัดยังบ่ได้มาเต็มปานใดนะฮะ
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ทันแต่งหน้าแต่งตา ว่าสิมาอัน น้ำนำอ่าวหั้นนะ อันหยังเกาะ
สูบน้ำ
สูบน้ำนำอ่าว แล้วก็เลย สิ
โอ้ มันมีอยู่ แต่ว่ามื้ออื่นแล้วมันสิโผล่นั่น
อีลอย มื้อแลงน่ะ เอาเต็นท์มากางนอนอยู่นี่เด้อลูก
ไม่หลาย
ค่ะ
มื้ออื่นนะแม่ได้เรื่อง
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นน่ะพอดีแบบโผล่นะ อันนี้มัน
กูย่านมันออกบ่หลายนะ มาเด้อ ขวัญเอ้ย หากะเห็นเห็ดปวก
ถ้าหมู่ใหญ่เด้อ เองเก็บมาอันกูเอง
อีลอยมาเขี่ยแถวพี้ดู มันต้องเห็นแหละ
บ่ คันมันไปกองอันนี้ก็เลย
เขี่ยแบบบ่ท้อถอยค่ะ บ่ได้จัก
อันถอย ถอย
เอาไผสักมาขุดเอาในนี่นะ
นั่นแล้วบ่อนเขาใหญ่ใจ เอาไปขุดนำกันนี่เลยได้นี่นะ
อันใส่สาเหตุมึงนะ
ในถุงเสื้อ
โอ้ย
มาปาดกันนะ
มึงสิไปปาดข้างหน้าละไป
ของเรา ของเรา พากันเว้าดังเก่งกังเก่งกัง
หยุดกันสนั่น เพราะว่าแบกขวดแล่น
ของเรา แต่ว่าอัน
เยี่ยมขอน้ำมันโหลด
เจ๊ดำ เธอไปเอาในไสสะเฮยอัน
ในข้างไฮ่นานั่นแหละ เอา
ขนาดกกแดงขนาดกกแดงข้างไฮ่นา ลงมาพอบานหู
บานแหละ
บานแล้ว
คือหลาย
เมื่อวานเนี่ยคือจังหวะมึงเข้าไปอยู่อีโน โอ้
โอ้ย บ้านนี่แม่น้องเทนนี่เข้าเลยนะ กกว่าน่ะ แก้ให้หน้าน่ะ นู่นน่ะ
เออ
โอ้ย ไป มื้ออื่นยังเอามัน
ก็ยังบ่เห็นเห็นเด้
บ่ซ้ำหนึ่งบ่เห็นมันดอก
แม่น
ใบไม้ก็หลาย มันก็บ่ได้โผล่มาดิน
เขาก็มาเขี่ยจนแตกแตนแล่นมาหมดเลย เขาเอื่อยนะ เขี่ยคักเขี่ยนะ
มาเลยพี่น้องเอ้ย เจ๊ดำ เธอเบิ่งดูความผ่าของเองนะเฮ้ย จะใส่เสื้อปีน ตาคอนว่าป้าตัวปานน่ะมึงตื่นเดิกน้องสัตว์ ยังใส่เสื้อปีน
รวบดูเลยเฮ้ย
อีหมาน้อยอันนี้ ตัวกู
คือว่าเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเนาะฝรั่ง คือว่าไปดอนใดก็คือสิมีเนาะ
ลงดอนใต้โลด
พี่น้องเอ้ย นอกจากคนตั๋วเป็นแล้วก็เห็ดปวกนี่ก็ตั๋วเป็นคือกัน กูเมื่อยรถแต่ละเทื่อนะ
สาหมูสาดีกันดีกว่า
สาหมูนะสาแดบสาดี
สาโตเด้อเจดำ
สาโตสากีออกดาก กูก็ได้ว่าแล้วเลยนะเฮ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับเมนูแกงเห็ดปลวก
จ้า
เก็บในสายเกาะตัวนี้นะ
เก็บนะก็ว่า
ก็ว่า
เคยละเห็น
ก็ว่าสายเฮ้ย
นี่เด้
ขางของคนที่พอนะ
ก็ว่าเจ๊น้องนี่เด้
ตัวที่มันบานนี่ได้
เมื่อวานเองเลยจะบอกเคลียร์ไปเคลียร์แต่ขางไต่
หมู่หนึ่งเต้นก็ไปได้นะหันดิ กกแดงทางขึ้นมาหันดิ
กกแดงหม่องใดเฮ้ย เองเข้าไปคือเป็นบ่อนเขี่ย คือตัวถมบ่ติ ตัวคือสลาดแท้
บ่ได้เคลียร์เด้อ เอาแต่ตัวมันโคตร
ห้วยโมง ห้วยโมงอ่ะ
กกแดงลุ่มกกอันหัวโพ้นมากระโดดลงไปน่ะเฮ้ย กกแดงหน่อยนะ
เห็นอาเตียงเก็บกระบอกไก่อยู่ มีแต่ดอกงาม
ฮ้อน เมื่อย
ลงไปเห็นเลยก็ห้องน้องสาวหล่า แต่ลงไปน่ะ แบกเสียลงไปน่ะ ลานท้าว่าปะดาไปเอางูมา ลงไปประเทศเฮ็ดท้า
สิไปใส่อีก ฮะ สิลงไปเล่นน้ำนะ นี่สมาฮีเขี้ยวเด้อ
ไม่ใช่ว่าจะให้ข่อย
หือ
ป้านี่ให้ประเทศกับประดำเด้อ
เบิ่งตาตุกตาโปไปหาเล่นน้ำมึงดูกู แล้วก็เปียกอีกในสุดนี่นะ
ตุ่มขนตานาง
แต่ว่าตอนนั้นมันก็สิขึ้นแล้วบ่จักตลาดนะบ่
มึงดูปลาดำตุ่มน่ะขึ้นหอดตา ตุ่มก็หีเขี้ยวข้างนอกป่าว่ะ
อีกสองสามมื้อแล้วไม่สมแม่ก็เป็นแล้วเฮ้ยเอ้ย ตอนเที่ยงไปหาขุดอัน
พี่น้องเอ้ย สงสัยสิออกแต่ 2 โมงเลยล่ะคือ
ทางอันสอนแล้วหัวครบด้วย
แล้วหัวกบสร้างบ่มีเลยเฮ้ยเนาะ ตาย ได้สิได้กินป่นกบซะสู หือ
ที่กบเฒ่าเว้ยเจ้เอ้ย ว่าแล้วก็กบเฒ่ามันกบนะเฮ้ย
เต็งบ่เห็นกบได้
แม่ง
บ่แม่นมันตายแหละบ่
เต็งบ่ได้เห็นกบได้
เอ้ย เราอยากอ่อมกบ
ของคนเขาสไลด์เว้ย
สั่งอ่อมกบแต่มื้อนั้น ผักสไลด์หั่นน่ะนะ บ่ได้อึดได้อยาก
หมากที่เคยแกงใส่นี่ข้าวหมากนี่
โอ้ย อย่ามาแกงใส่เห็ดปวกได้
อย่าง
ในตู้เย็นน่ะก็ยังบ่
เห็ดปวกนะ ยังไงล่ะเห็ดมันสไลด์
มันก็บอกใกล้ๆวันศีลนี่เนาะ สิใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็
ใกล้แล้วจ้ะ แต่มันออกวันศีลนั่นติเจ้า ไปหาบ่ได้
แกง
บ่หาวุ่นๆ บ่เห็นบ่ตอนนั้นน่ะ เห็ดละโงกนะ โพดโพ
เสียดาย <laughs> เสียดาย มื้อนั้นวันศีล
เห็ดละโงกออกแล้ว ออกไปวิดเห็ดปวกออกต่อพี่น้องเอ้ย
ป่าน้องแคนบ่ออกบ่น้องแคน
สิว่าแนวใดซั้นน่ะ โพดโพ ฝนมันดีเกินพี่น้อง แต่ว่ามันก็ตกมาพอดีแบบให้เห็ดออกหั้นนะ มันบ่ได้ตกมาถึงขนาดว่า ให้ได้ดำไร่ดำนา
เจดำคันโน่นตอนกกอันหน้าละแซลมอนออกนะแม่นั่นหน้าแม่มาขอนออกดอนตอนนะ
นอกจากสิเว้ามื้อวานนี้ก็เข้าไปจักว่ามื้อนี้พ้นบ่จักเฮ้ย
อันนี้มันออกพร้อมกัน
ไปบ่ฮอดมื้อนี้น่ะตั้งใจบ่ไป
กับเดินลงตัวแดงนะเฮ้ยเจดำ
บักใจน่ะฮอดว่าอ่านหัวขัว ฮอดท่าควาย
คันมาป่านข้างหน้าน่ะใจเอ้ยมึงอย่าไปเป็นบ้า
เมียก็ได้เทิงเรือนพู้นกูได้ยินเสยอยู่ป่า สิว่าแนวใดซั้นนะ โพดโพ ก็เลยส่งข้อความเสียงไปหามัน มึงสิเอาบ่โทรโข่งด่าผัวน่ะเลยว่ะ อะลีอะลอ สงสัยสิได้อาบน้ำแล้วเทื่อหนึ่ง โอเคพี่น้องจ๋า ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฮะเนาะ ชาร์จแบตก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ผู้ใดไปได้ปลามันซะมาปิ้งนี่
บ้านเฮา
ปลาเน่ามันซะวะ